เอารถมือสองที่เหมือนสภาพรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับนะมารีวิวให้ให้ชมกัน ไมล์ใช้งานมาเพียงแค่ สี่พันแปดร้อย โลเท่านั้น คันนี้ที่เอามานำเสนอกันนะครับมาในค่ายของ MG นะครับรุ่นย่อยคือ MG ห้า ตัว X ตัวท็อปเลยนะครับตัว X นี่คือเป็นเกรดรุ่นย่อยตัวท็อปสุด มีสลูปแล้วก็ฟังก์ชันให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มมากนะครับขับบนท้องถนนเท่แล้วก็สไตล์แบบโฉบเฉี่ยวมากนะครับให้ความสปอร์ตคลาสสิกและ luxury ในคันเดียวกันนะหาปั๊มน้ำมันใกล้เคียง
ฉันค้นพบมากกว่าหนึ่งปั๊ม
เห็นไหม สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับผู้ชงนะครับที่ช่อง Perfect Car Channel นะครับนะวันนี้เอารถมือสองที่เหมือนสภาพรถใหม่ป้ายแดงเลยนะครับนะมารีวิวให้ให้ชมกัน ไมล์ใช้งานมาเพียงแค่ สี่พันแปดร้อย โลเท่านั้นนะครับ สี่พันแปดร้อย โลที่สำคัญเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับนะก่อนจะไปชมคลิปกันฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดรถเข้าใหม่ด้วยครับผมนะคันนี้ที่เอามานำเสนอกันนะครับมาในค่ายของ MG นะครับรุ่นย่อยคือ MG ห้า ตัว X ตัวท็อปเลยนะครับตัว X นี่คือเป็นเกรดรุ่นย่อยตัวท็อปสุด มีสลูปแล้วก็ฟังก์ชันให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มมากนะครับแล้วก็ที่ชอบเป็นพิเศษนะครับตัวนี้ให้รูปโฉมนะครับทั้งโฉมหน้ากระจังหรือบั้นท้ายนะครับที่คล้ายกับรถยุโรปแบรนด์ดังแบรนด์หนึ่งเลยนะครับนะก็ขับบนท้องถนนเท่แล้วก็สไตล์แบบโฉบเฉี่ยวมากนะครับให้ความสปอร์ตคลาสสิกและ luxury ในคันเดียวกันนะครับนะมาดูครับคันนี้นะครับเป็น MG นะครับ MG ห้า หนึ่งจุดห้า X นะครับนะเกียร์ออโต้ปี สองพันยี่สิบสอง เลยนะใช้งานมาเพียงแค่ สี่พันแปดร้อย โล ฟังไม่ผิดนะครับใช้งานมาเพียงแค่ สี่พันแปดร้อย โลนะครับบอกเลยว่าไมล์น้อยมากแล้วก็สภาพใหม่ป้ายแดงจริงๆนะครับอ่ะดูโฉมหน้าแบบโฉบเฉี่ยวแบบนี้นะครับอ่านะครับนี่นะครับโลโก้ MG นะครับเห็นอย่างชัดเจนนะครับตัวนี้นะครับรถอาจจะยังไม่ได้ทำความสะอาดเรียบร้อยแบบ finish นะครับตัวนี้นะแต่เดี๋ยวทำออกมาผมบอกเลยว่าสวยมากใจร้อนวันนี้อยากเอามาให้ชมกันก่อนนะครับนะอยากเอามาให้ชมกันก่อนไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับล้อแม็กนะครับเป็น สีโครเมียมตัดด้วยสีดำสวยงามมากนะครับตัวนี้ยางก็ได้ยางปียี่สิบสองตามยางของตัวรถเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญฮะตัวนี้กล้องรอบคันเห็นไหมตรงกระจกก็จะมีกล้องให้ด้วยตรงนี้นะครับนะพูดง่ายว่ามันมีภาพทำภาพจำลองสามมิติได้เดี๋ยวพาไปดูฟังก์ชันและลูกเล่นภายในรถนะฮะดูหลังคานะครับสลูป เป็นแบบออโต้นะครับตัวนี้เป็นแบบออโต้เลยนะครับนะตัวรถครับสภาพใหม่ขนาดนี้พูดได้เลยว่าการันตีสภาพอยู่แล้วไม่มีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อแน่นอนนะครับยิ่งเลขไมล์เนี่ย สี่พันแปดร้อย โลไมล์แท้กล้าการันตีนะครับอ่านะครับอันนี้ก็เป็นภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับสวยงามนะครับผมนะเรื่องนี้เราการันตีได้นะเรื่องชนหนักนะครับมีสคบคุ้มครองผู้บริโภคให้นะครับนะก็ถ้าตรวจเจอว่าเรารถเรามีชนหนักพลิกคว่ำตัดต่อกอไม้นะครับซื้อคืนเต็มจำนวนเงินนะครับให้ดูเห็นไหมปกติไฟหลังคาเนี่ยจะมีอยู่ข้างบนตรงกลางแต่อันนี้จะอยู่ตรงนี้นะครับเปิดตรงนี้ได้เลยมันจะมีไฟส่องเดี๋ยวผมพาไปดูในรถแล้วกันนะครับผมสองฝั่งนะครับ อ่านะครับข้างหลังก็จะมีเซ็นเซอร์ถอยให้ด้วยนะครับแล้วก็กล้องมองหลังนะครับหนึ่งตัวตัวนี้นะครับ อ่าดูครับที่เก็บสัมภาระประมาณนี้นะครับตรงนี้อาจจะดูแคบหน่อยแต่ภายในเนี่ยลึกเลยนะกว้างเลยนะครับข้างในนะครับ มาดูข้างในนี้กันบ้าง อ่าโอเครถใหม่ๆอย่างนี้ก็จะไม่มีชุดยางอะไหล่มาแล้วนะครับจะเป็นชุดเติมลมมาให้นะครับตัวนี้นะครับเห็นไหมท้ายสีเดิมๆสวยๆเลยนะครับสภาพใหม่มากตัวนี้นะครับผมอ่านะครับ ค่างวดผ่อนคันนี้ ใครหาอยู่ผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นรายได้ สองหมื่น ซื้อคนเดียวได้ไม่ต้องค้ำไม่ต้องดาวออกง่ายได้ทุกอาชีพพนักงานบริษัทใช้เอกสารง่ายมากนะครับหรือจะเป็นข้าราชการเอาแบบง่ายๆเลยบัตรประชาชนหนังสือรับรอง statement ถ้าเป็นข้าราชการไม่ต้องใช้ statement ใช้หนังสือรับรองเดียวเอกสาร สองถึงสาม อย่างซื้อรถได้อาชีพค้าขายนะครับธุรกิจส่วนตัวนะครับอยากซื้ออยากอันนี้ติดติดต่อปรึกษาได้เลยนะครับนะอ่ะนะครับเดี๋ยวมาดูด้านขวาของตัวรถกันบ้าง นี่ครับ อ่านะครับรถใหม่ๆจริงๆผมไม่อยากจะดึงอันนี้นะมัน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 ยังแน่นมากอยู่นะครับเนี่ยครับแน่นๆเลยนะ <laughs> เนี่ยครับดูนะครับรอยกระดูกงูนะครับอากระดูกงูชัดเจนนะครับไม่อยากดึงเพราะเดี๋ยวมันจะหลวมนะครับรถยังไม่เคยมีซ่อมยังไม่เคยมีเฉี่ยวชนเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมขึ้นดูรีวิวด้านท้ายให้ดูนะครับนั่งก็ค่อนข้างสบายนะครับเป็นรถเก๋ง เหมาะสำหรับห้าที่นั่งนะครับ อ่ะโอเคนะครับประมาณนี้ อ่ะเดี๋ยวไปดูตรงคนขับกันบ้างฟังก์ชันเขาให้มาแบบจัดหนักจัดเต็มอยู่เลยนะครับคันนี้นะครับราคาขายเต็มๆขายอยู่ หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน แล้วก็ยังมีส่วนลดให้ ห้าหมื่น จะเหลือแค่ราคา ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะครับด้วยเลขไมล์เพียง สี่พันแปดร้อย โลนะครับ อ่ะนะครับสำหรับพอขึ้นมาถึงภายในของตัวรถแล้วนะครับก็ดูจากกระจกก่อนเป็น ไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะครับสี่บานนะครับอันนี้เป็นปุ่มล็อกกับปลดล็อกประตูนะครับถัดเข้ามาก็จะเห็นเป็นปุ่ม start แบบ push start นะครับ start ง่ายๆเหยียบเบรกแตะ start ได้เลยนะครับนะฟังก์ชันให้มาแบบแบบค่อนข้างโอเคเลยนะคันนี้นะครับ เดี๋ยวผมเบาพัดลมแอร์ก่อนแป๊บนึงนะเสียงดังอ่านะครับหน้าจอก็จะเป็นหน้าจอ Android นะครับนะอ่าดูโหมดสัมผัสง่ายมากนะครับตัวนี้ นี่ไอที่ผมกดเนี่ยจะเป็นภาพจำลองสามมิติหรือเลือกดูแบบสองมิติได้แบบนี้นะครับอันนี้ไม่ต้องเข้ากล้องมองหลังก็ทำได้กล้องหน้า ภาพจำลองรอบคันนะครับเซ็นเซอร์หน้าทำงานหมดนะครับแต่ถ้าเข้ากล้องมองหลังปุ๊บ นี่ ภาพจะตัดไปที่กล้องมองหลังหรือจะพับทำเป็นสองมิติแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่า ปรับความปรับเส้นของมุมกล้องปรับได้หมดนะครับนะปรับเส้นของระยะห่างเนี่ยเล่นได้หมดเลยนะครับแล้วที่สำคัญที่ชอบนะสัมผัสง่ายมากครับคุณผู้ชมนะครับสัมผัสง่ายมากนะครับอีกอันนึงถัดลงมาก็จะเป็นมี Navigator ในตัว นะครับเนี่ยเหมือน Google Map เลยนะครับตัวนี้นะครับผมอ่ะกลับไป อันนี้รองรับ Android Auto ด้วยนะครับระบบ Android Auto นะครับนะ ให้ดูเชื่อมต่อบลูทูธได้อะไรได้ปกติ นะครับเนี่ยเชื่อมต่อ phone ค่ะนะครับเป็น Connect Android Phone ได้หมดนะครับจะเป็น iPhone หรือว่าตัว Android สามารถใช้งานได้ บอกแล้วว่าให้ฟังก์ชันมาแบบจัดหนักจัดเต็มมากๆนะครับผมอ่ะ ลองดูฮะเดี๋ยวดูนะ ข้างล่างก็จะเป็นปุ่มกดเนี่ยเปิดปิดแอร์ปุ่ม Home เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับนะ พวงมาลัยก็เป็น multifunction ตัวนี้นะครับเป็น multifunction แล้วก็จุดเด่นของ MG คือคำสั่งการด้วยเสียงเนี่ยค่อนข้างใช้งานได้โอเคเลย สมมุติผมต้องการหาปั๊มน้ำมันใกล้เคียงละกัน ผมจะลองกดดู
สวัสดี ให้ฉันช่วยยังไง
หาปั๊มมัน หาปั๊มน้ำมันใกล้เคียง
ฉันค้นพบมากกว่าหนึ่งปั๊ม
เห็นไหม นะครับ
อะไร
MG หาให้ผมแล้วนะครับ
ขอ
ก็จะเป็นมีอ่ามีปตทมี เอสโซมาให้เลือกนะครับ
ฉันอยู่
ขอเส้นทางไปปั๊มน้ำมันใกล้ๆครับ พูดเพราะซะด้วย
ฉันค้น อะไรคะ
นะครับ ก็หาง่ายนะครับนะสะดวกต่อการใช้งานนะครับ แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ก็เพิ่มความสปอร์ตความ luxury มาให้ก็คือมีสลูปตรงนี้เป็นม่านดึงแบบปิดเปิดนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันปิดอยู่อย่างนี้ ดันถอยหลัง สลูปทำงานดึงออกเลยอัตโนมัติ มันจ้ามากนะครับ อย่าไปเปิดเล่นตอนกลางวันนะ ร้อนเลยนะครับนะปิดก็ดันข้างหน้ามานะครับ แบบนี้ แค่นี้แล้วก็ดึงม่านปิดนี่ใช้งานได้อย่างสะดวกสบายนะครับผมอ่ะ อีกอันนึงที่ชอบนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของอตัวพับกระจกนะครับ เมื่อกี้นั่งอยู่ก็หาไม่เจอนะครับ ก็กดลงข้างล่างนะครับ กระจกข้างก็จะพับเข้า นะครับ หรือกดอีกทีก็จะพับออก ไฟไฟหน้าเนี่ยปรับต่ำสูงได้ภายในรถเลยนะครับสามตำแหน่งนะครับ เบอร์หนึ่งเบอร์สองแล้วก็เบอร์สามแบบนี้นะครับ ได้ถึงสามตำแหน่งเลยทีเดียวนะครับอ่ะ ประมาณนี้แล้วกัน เอช ดี เอ็ม ไอ ใช้ได้ ยู เอส บี ใช้ได้นะครับนะครบถ้วนเล่นง่ายครับของ MG เล่นง่ายนะเล่นง่ายฟังก์ชันเล่นง่ายเลยเดี๋ยวผมพาไปดูหน้าตัวรถกันบ้างนะครับนะ ใช้งานมาน้อยมากเลย สี่พัน สี่พันแปดร้อย โลนะครับ สี่พันแปดร้อย โลเท่านั้นนะครับ อ่ะดูเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะครับห้องเครื่องเนี่ยเก็บมา มีความค่อนข้างโล่งเลยนะอันนี้คือเดิมๆนะครับนะเขาทำออกแบบเครื่องยนต์มาไม่ให้มีสายระยงระยางเยอะนะครับโล่งมากนะครับนะอย่างที่บอกไปฮะตัว body ไม่ต้องพูดถึงเห็นไหมเนี่ยครับหัวน็อตไม่มีขยับแน่นอนรถใช้งานมาแค่ สี่พัน โลนะครับที่สำคัญคันนี้เพิ่งเข้ามานะยังไม่ติดจองนะครับยังไม่ได้ถ่ายลงการตลาดเลยมีทำคลิปนี้คลิปแรกถ้าใครเห็นคลิปก่อนอยากได้อยากเข้ามาดูรถตัวจริงเข้ามาลองศึกษามาดูรถตัวจริงก่อนได้เลยนะครับผมนะเดี๋ยวผมปิดฝากระโปรงแป๊บหนึ่ง นะครับ อันนี้ warranty ศูนย์ก็น่าจะยังเหลือด้วยนะนะคันนี้สำหรับคันนี้นะ warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะครับนะแล้วก็ คันนี้เป็น เอ็ม จี ห้า นะ หนึ่งจุดห้า เอ็กซ์ นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง ใช้งานมา สี่พันแปดร้อย โล ราคาขาย หกแสนสองหมื่นเจ็ดพัน หักส่วนลดแล้วเหลือ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาท ฟรีค่าจัดค่าโอนค่าดำเนินการนะครับ มูลค่า สองหมื่น บาทฟรีให้เลยนะครับนะ รับประกันเครื่องเกียร์กับทาง Perfect นะครับ เครื่องเกียร์กล่อง อี ซี ยู หนึ่งปี หนึ่งหมื่น โลเลยนะครับ ตัวนี้รับประกันเพิ่มเติมในส่วนของระบบไฟฟ้า แอร์วิทยุนะครับ เพิ่มเติมให้อีก สามสิบ วันมีปัญหาเข้าเคลมฟรีค่าแรงค่าอะไรได้เลยนะครับนะอยู่ต่างจังหวัดซื้อรถกับเราได้ง่ายนะครับ ส่งไฟแนนซ์ไปเซ็นได้ถึงหน้าบ้าน ไม่เว้นแม้แต่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ทุกจังหวัดในประเทศไทยนะครับ เรื่องผ่านมีส่งรถ ไปให้ฟรีเลยไหมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถเทรลเลอร์ รถสไลด์ส่งได้หมดนะครับ รวมอยู่ในโปรโมชั่น ห้าหมื่น ที่เรามีให้นะครับ ออกรถเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผ่อนค่างวดอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะครับ ใครสนใจเจ้าคันนี้รีบติดต่อมาได้นะครับนะที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เจ็ด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ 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 ครับนะเข้าไปดูรถตัวจริงได้ที่ซอยลาซาน แปดสิบเจ็ด ถนนสุขุมวิท หนึ่งร้อยห้า แขวงบางนา เขตบางนา กรุงเทพมหานครครับ สวัสดีครับ